ในเมื่อเราถอดร่างออกไปแล้ว ญาติโยมผู้ฟัง เคยเห็นผีเดินมาหรือเปล่า ข้อสังเกตร่างกายคนกับร่างกายผีนี้ มันต่างกัน แต่รูปทรงมันเหมือนกัน แต่ความหนาความบาง มันคนละอย่าง ร่างกายของคน มันเป็นร่างกายทึบ ถ้ามันบังดวงไฟแล้ว มองไม่ทะลุ ถ้าบังดวงไฟแล้วจะมองไม่เห็นดวงไฟ เห็นแต่กายดำมืดอยู่ แต่ถ้าร่างกายผีมันไปบังดวงไฟ เราจะมองทะลุเห็นดวงไฟ นี่ข้อสังเกตมันเป็นอย่างนี้ บางทีไปภาวนาอยู่ในป่าในดง เอา เห็นเพื่อนฝูงเดินมา ก็จะเข้าใจว่า ผีปูผีภูเขา มาหลอกมาหลอนอะไรทำนองนั้น ถ้ามองดูร่างทึบดำๆแล้ว ก็ไม่ใช่ร่างผี แต่มองทะลุแล้ว เป็นร่างผี นี่ข้อสังเกตมันเป็นอย่างนี้ อาตมาเคยเห็นมาแล้ว นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง เอาล่ะ การบรรยายธรรมก็รู้สึกว่า จะออกนอกลู่นอกทาง เพราะกรมันพาไป แต่จะด้วยประการใดก็ตาม สิ่งที่กล่าวมานี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวพันกับการทำสมาธิทั้งนั้น จุดประสงค์ของการทำสมาธิ การภาวนานี้ เพื่อให้จิตของเรารู้เห็นเป็นไปเช่นนั้นหรือว่าเราต้องการอะไร สิ่งที่รู้เห็นเป็นไปดังที่กล่าวมาแล้ว เป็นแต่เพียงผลพลอยได้ ซึ่งเกิดจากภาวนา ผู้ที่ทำสมาธิภาวนา สิ่งเหล่านี้ จะเป็นทางผ่านของจิต แม้เราทำสมาธิลงไปแล้ว เมื่อจิตสงบสว่างลงไป สิ่งเหล่านี้ไม่อยากจะรู้ มันก็รู้ เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมดา ไม่อยากจะเห็น มันก็เห็น เรื่องของธรรมดา แต่ผู้ที่ภาวนาทำสมาธิ ไปจนกระทั่งจิตคล่องตัวแล้ว สมาธิมีพลัง สติแก่กล้า ภาวนาแล้วทีหลังนิมิตจะไม่ค่อยเกิด แต่จิตของเราจะสงบเข้าไป รู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียว ถ้าในขณะใดที่กายยังปรากฏอยู่ จิตสงบเป็นสมาธิแล้ว มันจะไปท่องเที่ยวอยู่ในกาย กำหนดรู้อยู่ในกาย แล้วมีความรู้เตรียมพร้อมอยู่ที่จิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกาย ทุกขเวทนา สุขเวทนา อุเบกขาเวทนาที่เกิดขึ้น จิตสามารถกำหนดรู้ได้โดยอัตโนมัติ ทุกข์เกิดที่กาย สุขเกิดที่กาย ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดที่กาย กายเป็นแดนเกิด ถ้ากายไม่มี สุขทุกข์ไม่มี ทีนี้สุขอันบังเกิดแต่สมาธิ ปิติและความสุข เกิดจากการบำเพ็ญสมาธิ ก็เกิดที่กายเหมือนกัน ลองสังเกตดู ถ้าเราภาวนาแล้ว ปิติมันบังเกิดขึ้น ตัวโยก ขนหัวลุกหัวพอง มีจิตใจลิงโลด มีกายเบาใจเบา กายสงบใจสงบ เหมือนกับจะลอยขึ้นสู่อากาศ อาการเช่นนั้นปรากฏอยู่ในขณะที่เรารู้สึกว่ามีกาย แต่ถ้ากายดับหายไปจากความรู้สึกแล้ว อาการเหล่านั้นก็หาย วิตกวิจารปิติสุขก็หายไปหมด ยังเหลือแต่จิตเป็นหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า เอกัคคตา จิตเป็นหนึ่ง หนึ่งอยู่ที่จิตไม่มีสอง ที่ว่าไม่มีสองเพราะกายไม่มี จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ ขั้นละเอียด แล้วกายไม่มี มีแต่จิตสงบสว่างไสว เหมือนดวงไฟที่ลอยอยู่ หรือเหมือนดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ที่ลอยอยู่เหนือโลกอย่างนั้น ร่างกายตนตัวไม่มีแล้ว ทีนี้ในขณะที่เรียกว่า จิตอยู่ในอัปปนาสมาธิ เป็นอัปปนาจิต และก็เป็นสมถกรรมฐาน ถ้าจะว่าโดยฌาน ก็อัปปนาฌาน ว่าโดยจิต ก็อัปปนาจิต ว่าโดยสมาธิ ก็อัปปนาสมาธิ เป็นความสงบของจิต อันเป็นเบื้องต้น เรียกว่าสมาธิเบื้องต้น ทีนี้สมาธิเบื้องต้นนี่แหละ ผู้ภาวนามาฝึกฝนบ่อยๆ ทำให้คล่อง ทำให้ชำนิชำนาญ แล้วสมาธิที่มันอยู่ในวงแคบๆ สงบรู้อยู่ที่จิตนี่ มันจะค่อยขยายวงกว้างออกไป จิตสงบแบบนี้ เป็นสมาธิขั้นสมถกรรมฐาน ซึ่งนักภาวนาในสมัยปัจจุบันนี้ เขากลัวกันนักกลัวกันหนา กลัวว่าจิตจะไปติดสมถะ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย นักภาวนาทั้งหลาย เคยกลัวไหม ว่าจิตจะไปติดอยู่ที่สมถะ เรากำลังเริ่มจะปฏิบัติ กำลังเริ่มภาวนา เพื่อให้จิตมีสมาธิ แต่เสร็จแล้วเราไปกลัว ว่าจิต มันจะไปติดสมถะ แล้วเมื่อไรจิต มันจะสงบเป็นสมาธิได้สักที มันจะไม่เป็นในทำนองที่ว่า เราทำมาค้าขาย อยากจะเป็นเศรษฐี พอลงมือทำงานแล้ว กลัว ว่าเราจะเป็นเศรษฐี เลยหยุดทำงาน เมื่อไรเราจะได้เป็นเศรษฐีกันสักที เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติไม่ต้องกลัว สมาธิเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติทั้งหลายต้องการ สมาธิเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรม ที่เป็นพื้นฐาน ให้เกิดสติปัญญา เป็นคุณธรรมที่เป็นพื้นฐาน ให้เกิดพลังทางสติสัมปชัญญะ ทำให้จิตมั่นคง เป็นที่รวมของจิต โดยปกติแล้ว จิตของเรามันแส่สายอยู่รอบทิศ เมื่อสามารถทำจิตให้สงบ มารวมอยู่ในสมาธิเป็นจุดหนึ่ง แม้เพียง5 นาที10 นาที เป็นชั่วโมงได้ยิ่งดี จะไม่ดีหรือ เพราะฉะนั้น อย่าไปกลัว ถ้าจิตสงบได้แล้ว ปัญญามันจะเกิดขึ้นมาเอง แม้ว่าปัญญาจะไม่เกิดในขณะที่จิตสงบนิ่ง ก็อย่าไปตกใจ เมื่อเราออกจากความนิ่งมาแล้ว สมาธิ สติปัญญาของเรา มันจะมาอยู่กับยืนเดินนั่งนอน รับประทานดื่มพูดคิด ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ มันจะได้ประโยชน์ในตอนนี้ ตอนที่เข้าไปนิ่งอยู่เฉยๆ ก็เปรียบกันกับการนอนหลับ การนอนหลับท่านได้อะไรดีขึ้น ธรรมชาติของร่างกายมันก็ได้พักผ่อน เมื่อนอนหลับแล้ว ร่างกายก็ได้พักผ่อน ในเมื่อร่างกายได้พักผ่อน อย่างพอสมควร หรือเต็มที่ตามที่ต้องการ ก็ทำให้เกิดกำลังกาย ในเมื่อเกิดกำลังกาย ร่างกายสมบูรณ์ สุขภาพจิตมันก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้น การที่จิตเข้าไปสงบอยู่ในสมาธิ ขั้นอัปปนา แม้ว่ายังจะไม่เกิดปัญญาความรู้ใดๆก็ตาม ร่างกายของเราก็ได้พักผ่อน จิตของเราก็ได้พักผ่อน ได้พักผ่อนแล้ว มันก็ทำให้เกิดพลังงาน ในเมื่อเกิดพลังงานแล้ว กายก็แข็งแรง จิตก็เข้มแข็ง ในขณะที่เราทำงานทำการ ความแน่วแน่ของจิต ของสติ มันจะมีความมั่นคงยิ่งขึ้น แม้ว่าในขณะที่จิตนิ่งรู้อยู่ที่จิตนั้น มันจะไม่เกิดความรู้อะไรก็ตาม อย่าไปตกใจ ขอให้มันนิ่ง รู้อยู่ในจุดจุดเดียว ซึ่งเรียกว่า สมถะ หรืออัปปนาสมาธิ เป็นชั่วโมงชั่วโมง เป็นปี ก็ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ แต่ว่าเมื่อลืมตาออกมาแล้ว จะมองเห็นประโยชน์ของมันได้ทันที อีกอย่างหนึ่ง มีผู้กล่าวว่า สมาธิขั้นสมถกรรมฐาน ไม่เกิดความรู้ ความรู้มันไม่เกิดขึ้น จริง ความรู้มันไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันมีสิ่งรู้ล่ะ เช่นอย่างเวลาท่านเพ่งอสุภกรรมฐาน พอจิตมองเห็นกระดูก โครงกระดูก เอาถ้าใครเคยทำกรรมฐาน มองเห็นนิมิต เห็นโครงกระดูก ในขณะที่ท่านมองเห็นโครงกระดูกนั่น จิตของท่านว่านี่คือโครงกระดูกหรือเปล่า อาตมาเข้าใจว่า มันไม่เรียก มันแต่เพียงเห็นอยู่รู้อยู่เท่านั้น ทีนี้สมาธิขั้นสมถะ หรือว่าอัปปนาสมาธินี่ มันยังมีเหนือ สมถะยังมีเหนือสมถะขึ้นไปอีก สมถะที่เหนือสมถะ ท่านเรียกว่า โคตรภูญาณ หรือโคตรภูญาณ มันเกิดกับภูมิจิตของผู้ที่พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง จนแตกฉานคล่องตัวชำนิชำนาญแล้ว ทำให้จิตสงบเป็นสมาธิขั้นอัปปนา ไปสู่จุดว่าง ไม่มีอะไรที่นี่ เมื่อจิตไปยับยั้งอยู่ในจุดว่าง ไม่มีอะไร พอสมควร ปัญญามันผุดโผล่ขึ้นมา ปัญญาอันนี้ มันจะเป็นปัญญาขั้นโลกุตระ จิตมันจะไปลอยเด่นอยู่เหนือโลก แล้วมองเห็นโลกทุกส่วน เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงลงมาอย่างโลก ให้เกิดความสว่างไสว และกระทบต้นไม้ภูเขาเหล่ากาสัตว์บุคคลอะไรต่างๆ ทั่วไปหมด ข้ออุปมาอุปไมยอันนี้ฉันใด ในเมื่อจิตของผู้ที่ผ่านสมถะสมาธิขึ้นไปอยู่เหนือสมถะ อยู่ขั้นหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า โคตรภูฌาน หรือโคตรภูญาณ จิตดวงนี้ สามารถที่จะส่งกระแสมามองดูโลกได้ทั่วถ้วน แล้วแต่พลังจิต ถ้าเป็นพลังจิตของพระพุทธเจ้านี่ เข้าใจว่า รัศมีแห่งความสว่างไสวแห่งจิตของพระองค์ท่าน จะแผ่คลุมโลกไปโดยไม่มีส่วนมืดปิดบัง แต่วิสัยของอริยะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านี่ บางทีก็มองเห็นบางส่วนบางซีกเท่านั้น ไม่แผ่คลุมไปถึงทั่วโลกเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ภูมิแห่งพระสาวก จึงแคบกว่าพระพุทธเจ้า สำหรับพระพุทธเจ้านี่ รู้รอบโลก โลกวิทู รู้แจ้งซึ่งโลก เมื่อจิตของพระองค์ไปลอยเด่นอยู่เหนือโลก สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลก แผ่นดินต้นไม้ภูเขาเหล่ากา ก็มองเห็นหมด สัตว์ทุกชนิดมองเห็น มนุษย์ก็เห็น ผีก็เห็น เปรตก็เห็น เทวดาก็เห็น เห็นหมด ในเมื่อเห็นความจุติของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปต่างๆกัน พระองค์ก็สามารถมองรู้เหตุ ที่จะให้เกิดเป็นเช่นนั้น เพราะอะไร เพราะกฎของกรรม ในเมื่อพระพุทธองค์รู้แจ้งในกฎของกรรมแล้ว จึงมาสอนว่า กรรมสกา กรรมทายาทา กรรมโยนิ กรรมพันธุ กรรมปฏิสรณา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสันติ กัลยาณังปาปกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ สัตว์ทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอน นี่เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า ท่านเชื่อหรือเปล่าว่า พระพุทธเจ้าสอนถูกต้อง ทำกรรมดีได้รับผลดี ทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว ดังนั้นพระพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าสอนให้ละความชั่ว แล้วประพฤติความดี ทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาด เราจะละความชั่วกันที่ตรงไหน ศีลห้าที่ได้สมทานมาแล้วนั้น ละลงไป ไม่ต้องกังวลสิ่งอื่น ศีลห้าข้อเท่านั้น เหลือกิน ขอให้มันเด็ดขาดลงไป ทีนี้ทำความดี พยายามปลูกฝังจิตใจให้ซึ่งให้มั่นคง ในการละความชั่วดังที่กล่าว ในเมื่อละความชั่วดังที่กล่าว จิตมีความมั่นคงต่อการละความชั่ว จิตของเรามีแนวโน้มในการชำระตัวเอง ให้บริสุทธิ์สะอาด มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ต่อหน้าที่ของตัวเอง เช่นอุบาสกอุบาสิกา ทำหน้าที่ของตน ตรงไปตรงมาไม่บิดพลิ้ว เป็นพระภิกษุสงฆ์ ทำหน้าที่ของตนอย่างตรงไปตรงมาไม่บิดพลิ้ว และก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำจิตทำใจให้ซื่อสัตย์สุจริต ความซื่อสัตย์สุจริต คือความสะอาดแห่งจิต จึงได้ในคำว่า ชำระจิตของตนเองให้สะอาด การไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตให้บริสุทธิ์ นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ ได้บรรยายมาพอเป็นเวลาอันสมควรแล้ว จึงขอยุติบรรยายธรรมลงแต่เพียงเท่านี้